สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหารือการจัดการศึกษาเอกชนร่วมกับประธานปสกช.ในพื้นที่ภาคใต้ไปติดตามจากรายงานค่ะ
เสมา3หารือการจัดการศึกษาเอกชนร่วมกับประธานปสกช.ในพื้นที่ภาคใต้ นางกนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายพยมชินวงศ์ประธานคณะทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวสุชาดาแทนทรัพย์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายประภัสรัตนอรุณรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนร่วมประชุมหารือเรื่องการบริหารจัดการการศึกษาเอกชนก่อนการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางกนกวรรณ วิลาวัลย์ในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 1/2564 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 พฤศจิกายน 2564 ในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน กระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง และสตูล นางกนกวรรณกล่าวว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามาร่วมประชุมหารือกันในวันนี้ด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากในการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด -19 ระบาด อีกทั้งยังต้องประคับประคองการบริหารจัดการโรงเรียน ซึ่งวันนี้ได้รับข้อเสนอแนะหลายเรื่องที่เกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาของการบริหารจัดการจากหลายๆท่าน โดยจะได้รวบรวมข้อเสนอแนะจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ไปหาวิธีการแก้ไขและช่วยเหลือต่อไป